ออีกทีเดียวเออเดี๋ยว มาครับโอ้ยไหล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 
รายการนี้เหมาะสำหรับคนอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปควรได้รับคำแนะนำ
ครับสวัสดีพี่น้องชาวไทยที่ใช้ออกซิเจนหายใจกับทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้มาเจอกันกับค่าย วี เอ Slot นะครับผมเออกับเกมราชาพริกนะครับผมเออ มาครับผมเดี๋ยวเราจะไปเล่นเกมราชาพริกแล้วเราจะไปซื้อ free spin กันนะครับผมเห็นเขาว่าแม่งแตกหนักแตกจริงครับผมมา อาถึงเก้าสิบสี่บาทนะพี่น้องนะโอ้โหเราซื้อสองร้อยนะมา อย่าไปย่านครับผม เหลือร้อยสี่สิบบาทสุดท้ายนะดูรอบนี้มันจะเข้าหรือเปล่าครับผม สาธุสาธุสาธุเข้านะมาครับขอไหลไหล เออมาครั้งเดียว ครั้งเดียวก็ไม่ให้นะผม เอพี่ด้วยครับผมเออเจลง โอ้ยเอ้ยอะไรครับเนี่ยมา เอเจเออ เอมาเออยังไหลอยู่ มาครับผมนี่ครับกลายเป็นวายเป็นไงครับเพราะมันครบสามคอมโบนะจะกลายเป็นวายนะครับผม
Okay.
มาโอ้โหเฮียวายอยู่ไกลโพด สี่รอบท้ายมาไหลๆไป เอออีกรอบเดียวเออมาครับเขียวดูเขียวครับ นี่ครับผมกลายเป็นวายครับมา เขียวมาอีกแล้วเออมาไหล แก้วพี่น้องไหลต่อ โอ้ยเชี่ย นิดเดียวมันก็ไม่ให้เนาะมาเอออย่างไรสิบครับผม ดูนะขอสามรอบเอ๊ะเชี่ย เอ๊ะไม่มามันจะได้อืมจะได้วายเต็มเลยนะ เออได้อยู่ โอ้อะไรครับเนี่ย มาหน่อย มาหน่อยอีกรอบเดียวโอ้โหมาครับสวยครับวายครับเป็นวายเอาเหี้ย เดี๋ยวไม่มานะผมมาเออ อยากได้แบบนี่รอบนี้เห็นไหมครับผมข้างบนวายนะผมมันคือมันเป็นวายหมดแล้วนะตอนนี้นะ คือขอแค่ตัวคนมันเข้านะผมไอ้รูปคนนะถ้ามันเข้าคือแบบ ถ้ามันมาหมดอย่างนี้นะครับผมก็ได้นะครับผมนี่ครับเออสองร้อยแปดสิบเจ็ดบาทสวย มาครับโอ้โหจะไหลแค่นี้ บอกเป็นหยังครับผมแต่น้ำกันครับผมสองร้อยหนึ่งบาทก็เออได้กำไรอย่างน้อยยังได้กำไรครับผมมา
Okay.
เออได้กำไรมาเก้าสิบเอ็ดบาท แหว ไปต่อผมไปต่ออย่าไปย่านอย่าไปหยองครับผมเออ มามา รอบนี้ครับผมต้องแตกหนักๆหน่อยโชว์หน่อยเฮ้ย ขอตาแรกไหลขอให้ไหลตาแรกไหลไหล เชื่อแม่มไม่มาวะ ไหลครับไหลเออมาไหลหน่อยเออครับอีกรอบเดียว โอ้โหรอบเดียวก็ไม่ให้ เฮ้ย ไม่ดีเลยเฮ้ยเอมาเออนี่แมมเออครับ ทิปเออมา หนึ่งแล้ว หมาครับผมเป็นวายครับไหลโอ้ไม่ไหล เอ้าไม่ได้อีกโอ้โห เฮ้ยแต่โหดเลยดิเลย โอ้เกมหาอะไรเนี่ยเออมา สวยครับไหลเฮ้ยอีกขบวนเดียวเออครับผมมาในวายสีเขียว เป็นไหมเออเป็นนี่ครับผมรอบนี้ไหล เออมาอีกรอบเดียว โอ้ยรอบเดียวก็ไม่ให้กูผมจะได้วายสีน้ำเงินก็ไม่ได้ครับผม โอ้ยเหลือเกินนะเออไป ไปรอบเดียว สวยครับมา รอบนี้ครับผมวายสีน้ำเงินหมดครับโอ้โหแต่ไม่ได้นะมันลงมาน้อยมานี่แหละครับผมทุกตัวดีเออ
Okay.
เป็นจังไหนทุกตัวโอ้โหแต่ก็แตกน้อยมากมาดิครับโอ้โหเชี่ย big win big win หาอะไรล่ะครับผมไปฮะ ดูละเก้าสิบเจ็ดบาทสุดท้ายดูรอบนี้มันจะแตกไหม ขอกำไรคืนก็พอแล้วครับเอ้ยขอกำไรขอทุนคืนก็พอแล้วนะเออ มาขอไหลไหลตาแรกไหลไหลสวยอีเอ้าตาแรกไหลครับผม ไหลอีกเออ โอ้โหไหลสุดวะ อีแมมโอ้ยหาเอ้ย เก็บพี่ด้วยครับเออ รอบนี้ต้องแต่งนางหน่อยดิเฮ้ย โอ้ เนี่ย โอ้โห มาหน่อยเออ สวย ไหลเอออีกทีเดียวเออเขียว มาครับโอ้ยไหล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  โอ้ยเชี่ย ทีเดียวโอ้โหอีกทีเดียวก็ไม่ให้โอ้โหมาร้อยห้าสิบเจ็ดบาทครับผมยังขาดทุนอยู่นะตอนนี้นะ ไว้โอ้โหไม่ได้ เออมา สี่บาท สวย อ๋ออีกทีเดียวโอ้ ตัวน้ำเงินมันจะได้กลายเป็นวายก็ไม่กลายเป็นวายนะผมโอ้ยอมเลยนะ โอ้ อะไรครับเนี่ยซื้อหลายรอบแล้วนะครับผมโอ้โหไป อย่าไปย่านอย่าไปหยองครับผมคนไทยน้ำกันนะ มาหน่อย รอบนี้ต้องแตกนะผม ไม่แตกก็ไม่ลงนะผม บอกเลย ลงทำหาอะไรครับผมเกมไม่แตก ไอ้วายตัวเดียวเองเฮ้ยไหลๆหน่อยดิเฮ้ยโอ้โหมาเออ เออสวยครับน้ำเงินมาไหลต่อ สวยเขียวได้เขียวเออมา ไอ้สวยไว้รอบนี้ต้องอืมเชี่ย ต่อวะหกปีโอ้โหสวยครับสามสิบหกบาท เออมา เกมนี้ไม่ค่อยกล้าซื้อเยอะนะผมว่าทุนผมมาแค่หกร้อยนะ เอ้ยไหลเอ้าชิบหายแล้วมา บอกเลยโอ้โหมาครับ ขอแค่ตัวคนเข้านะคนเข้ามาเยอะๆเอ้ยแจ๋วครับพี่น้องโบ๊ะครับเออการหกบาทสวยเอต่อ เออไปพี่แหม่มเออสวยสิบลง โอ้โห มาครับเอ้ยนี่ครับผมวายเต็มหน้าพี่น้อง <laughs> มาห้าร้อยสิบบาทแล้วตอนนี้ เออเออต่อต่อดิครับไหลยาวๆยาวไหมโอ้โหจะยาวก็ไม่ยาวสองร้อยแปดสิบบาทแล้วโอ้โห ว่ายังเกลือเกลืออยู่นะสวย ไหลเออโอ้ยครับนี่เป็นไงครับผมวายล็อกวายล็อกพี่น้อง ขอแค่คนมันเข้าครับผมยังไงก็ได้ยังไงก็แตกครับผมมาเออ ยังได้อยู่ครับผมไหลยาวๆครับ โอ้ไหลยาวๆเจมา ได้อยู่ครับ คนมา เออเป็นไงครับผมไหลยาวๆครับ เป็นสิบ combo ครับผม อ้าวมีเกมไหนบ้างครับผมไหลเป็นสิบ combo อย่างนี้นะไม่มีนะ สิบยี่สิบ combo นะผมมาคนมาเข้าโอ้โหไปสุดดากพี่น้องเออ ถือว่ายังน้อยนะมันได้สี่สิบกว่าบาทนะ bet สองจุดห้า ถือว่า ถือว่าก็เออโอเคเลยมั้ง ไม่รู้นะผมเดี๋ยวผมจะลง ลงให้ท่านผู้ชมได้ดูแล้วกันนะครับผมแล้วคอมเมนต์มานะผมว่า ดีไม่ดีนะผมเกมนี้นะ หรือว่าใครเคยเล่นแตกหนักแตกจริงยังไงก็มาเลยครับผมฝากด้วยนะครับผมฝากกดไลค์กดติดตามมาด้วยแล้วกันนะครับผมเออสำหรับใครที่อยากจะเล่นนะครับผมเดี๋ยวแอดจะปักหมุดใต้คอมเมนต์ไว้เลยนะครับผมสำหรับเกมนี้นะเออ ไป รอบนี้ต้องแตกอีกไม่แตกก็เจ๊งครับผมมา เราเอาทุนมาประมาณหกร้อยนะครับผม ผมยังขาดทุนอยู่นะ กำไรร้อยเดียวก็พอนะครับบอกเลย กำไรสิบบาทก็พอเหมือนกันแหละครับผมโอ้โหมันซื้อมันหลายตามากนะโอ้โหกว่าจะแตกให้นะ มันอยู่ที่จังหวะมันด้วยแหละครับผม ขอไหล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  ไหลไหล ฝากไปด้วยครับผมกับ ค่ายอะไรเนาะอันนี้ ค่าย วี เอ แล้วบอกใช่ไหมน่าจะ วี เอ นะครับผม ถ้าใครที่กำลังหาอยู่นะครับผมเออกำลังกำลังหาอยู่นะครับผมเดี๋ยวแอดจะปักหมุดใต้คอมเมนต์ไว้เลยนะครับผม
Okay.
พร้อมชื่อค่ายพร้อมเว็บไซต์ที่แอดเล่นอยู่ตอนนี้นะครับผมเออใครอยากมาเป็นครอบครัวเดียวกับลุงฟ้าเบ็ดนะครับผมเออคลิกใต้คอมเมนต์มาได้เลยนะครับผมเออฝากถอนขั้นต่ำเพียงหนึ่งบาทเท่านั้นนะครับผม ฝากง่ายจ่ายจริงนะครับผมเออมาครับผมแจ๋วแจ๋วเลยนิดนึง ฝากไว้ด้วยนะครับผมใครอยากจะเป็นครอบครัวเดียวกันกับแอดนะครับผมกับลุงฟ้าเบ็ดนะครับผมเออสายตรงจากสิงคโปร์นะพี่น้องนะ
Okay.
ก็ตามลิงก์ใต้คอมเมนต์มาได้เลยนะครับผมเออ เดี๋ยวพรแล้วกันนะครับผมเฮ้ยขออีกหนึ่งบาทหนึ่งบาทสุดท้ายขอหน่อย หนึ่งบาทได้ทุนคืนเลยเฮ้ยเออมา สวยครับผมสามบาทเออ ได้ทุนคืนนะผม ได้กำไรด้วยอ้าวสี่บาทเลยโอเคฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมวันนี้พอแค่นี้นะครับผมสวัสดีครับ